M62 งานเข้าแล้ว
คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความรู้เกี่ยวกับการทำงานของรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวข้าว มีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะช่องจัยมันรักรถไถซิ่งแก๋ว
สวัสดีครับอยู่กับผมจัยมันรักรถไถซิ่งนะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็ กำลังจะถอดเทรลเลอร์นะครับ ใส่ M62 นะครับ M6240 นะครับ วันนี้เอา M62 ไปวิ่งพากาซิ่งนะครับ เดี๋ยวไปดู M62 ครับ ตอนนี้ M60 ก็ 10,000 นะครับ 2,689 นะครับ ผมนึกว่าจะขึ้น 9,999 นะครับ แล้วจะกลับเป็นศูนย์ใหม่นะครับ ที่จริงไม่ใช่นะครับ ตัวข้างหลังสุดที่เป็นนาทีนะครับ นาทีต่อ เลข0ถึง9นะครับ กลับกลายเป็นชั่วโมงนะครับ รวมกันเป็น 12,689 ชั่วโมงนะครับ รถ10 ปีนะครับ รถเกี่ยวก็ประมาณอีก1 เดือนนะครับ ได้ออกเกี่ยวข้าวนาปีแล้วนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็จะล้างแล้วก็เช็คนะครับ ตั้งสายพานนะครับ M62 ก็เอามาจอดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับทำงานกี่ชั่วโมงแล้วครับ ก็จะแตกต่างกับ M60 ก็ จะมีที่เห็นได้ชัดเลยครับ ก็คือตัวเลขนะครับ ตัวเลข M62 นะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ <laughs> ก็จะเป็นที่ บังความร้อนครับ แผ่นอะคริลิกนะครับ บังความร้อนนะครับแล้วก็ระบบเกียร์ shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ หลักนะครับก็ย้ายมาอยู่ตรงข้างครับ ยังมีเต่ากระต่ายนะครับที่เพิ่มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใช้งานไป817ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดเทรลเลอร์ครับ ชอบระบบตรงที่เดินหน้าถอยหลังนะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ทำงานเกียร์กระต่ายหนึ่งนี่จะเร็วนะครับงานไปเร็วนะครับM62ใส่เทรลเลอร์ครั้งแรกครับสวยจัดครับ โอ้สวยจริงๆครับ เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวไปดูครับว่าลิงฝากาศจะ ติดลมไหมนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ไป โอ้เกือบไม่ออกตัวแล้วครับ โอ้ M62 จัดหนักครับวันนี้ ไป ไปแล้วครับเที่ยวแรกครับ M62 น้ำหนักประมาณ3 ตันกว่าๆนะ M62 งานเข้าแล้ว โอ้ติดลมครับ M62 ดูจะไปได้ไหมครับ มา2คันนะครับวันนี้ M62 กับ M70 นะครับ ไม่ไหวครับเมื่อคืนฝนตกเยอะครับ <laughs> เอาท่อนลงก่อน หลัก หลัก หลักหลัก ก็รอบนี้เอาตั้งแต่ข้างล่างมาเลยนะครับ ฝนตกเมื่อคืนเยอะนะครับ เพิ่งมาแดดเมื่อตอนเช้านะครับกับตอนบ่ายนะครับ